คุณผู้ชมคะเรื่องของการพยายามแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้ทั้งจุฬาราชมนตรีและผู้นำเหล่าทัพกำลังพยายามหาทางร่วมมือกันนะคะเพื่อยับยั้งการใช้ยาเสพติดในหมู่เยาวชนยับยั้งการแพร่ระบาดที่กำลังเกิดขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
โครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติด เกิดจากความร่วมมือของสำนักจุฬาราชมนตรีและผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และกองทัพ ใช้ผู้นำและหลักการทางศาสนาสร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ หลังได้รับการร้องขอจากสำนักจุฬาราชมนตรี เพื่อร่วมแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการขณะลงพื้นที่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2553 ให้กำลังพลประสานการทำงานกับผู้นำศาสนา เพื่อร่วมแก้ปัญหายาเสพติด ขณะที่สำนักจุฬาราชมนตรี ได้จัดสัมมนาในเดือนถัดมา ทำความเข้าใจกับผู้นำศาสนาถึงความร่วมมือกับกองทัพ ในการป้องกันภัยยาเสพติดร่วมกัน
ผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีเป็นนิมิตหมายอันสำคัญเหมือนกับที่ท่านแม่ทัพบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ อย่าลืมว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้นำศาสนาของเราไม่ใช่คนเดียวนะไม่ใช่แม่น้องคนเดียว หลายคนที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชามาพบแล้วก็ฝากบอกว่าให้ช่วยเหลือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราขอไป เมื่อเราขอไปแล้วไม่ใช่เรานั่งเฉยนะครับ เราก็ต้องเคลื่อนไหวในการให้ความคิดสร้างความตระหนัก ใช้มาตรการทางสังคมรณรงค์ให้คนครอบครัวที่ดีและก็พยายามสนับสนุนครอบครัวดี
ภายใต้โครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติด มีการนำผู้นำศาสนาจากมัสยิดที่สมัครเข้าร่วมโครงการ มาทำงานร่วมกันกับผู้นำชุมชนในรูปคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยเป้าหมายให้เยาวชนที่ติดยาเสพติด ทั้งใบกระท่อมและยาบ้าเลิกเกี่ยวข้องกับสารเสพติดภายใน 6 เดือน โดยใช้หลักการทางศาสนาเข้าช่วยบำบัด มีการทำข้อตกลงร่วมกันกับสมาชิกในหมู่บ้านเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง และอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก ใช้หลักการสันติวิธีประชาคมคัดแยก โดยมีทหารจากกองทัพประสานการทำงานร่วมกับผู้นำศาสนาเพื่อช่วยผลักดันให้โครงการเดินหน้าต่อ
ที่มาเป็นเรื่องมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดนี่ผมคิดว่า คนหนึ่งคนใดทำไม่สำเร็จ การเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะชุมชนเขาย่อมรู้ว่า ความเป็นไปย่อมรู้ความเป็นไปในชุมชนว่ามันเกิดอะไรขึ้น และปัญหามันคืออะไร และเขาจะแก้ไขอย่างไร พวกผมมานี่ก็มาเป็นส่วนสนับสนุน มีส่วนร่วมคิดร่วมทำเขาให้เกิดความสำเร็จขึ้น
ในส่วนของท่านจุฬาท่านมีบทบาทเข้ามาช่วยเหลือ
จุฬานี่มีบทบาทมากในด้านความคิดครับ เพราะว่าเมื่อผมรับหน้าที่แม่ทัพในท่านจุฬาท่านได้เชิญผมไป บอกว่าแม่ทัพ ช่วยกันหน่อยปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องมุสลิมขณะนี้เราโดนยาเสพติดคุกคามคาดหวังว่ายาเสพติดจะปลอดไปจากพี่น้องประชาชนเพราะว่ายาเสพติดเป็นภัยความมั่นคงอันหนึ่ง
คือเรามีโครงการเราจะทำยังไงให้พวกเรายกเลิกจากยาเสพติดได้ คือด้วยไม่มีทางอื่นคือด้วยตามหลักตามศาสนาอิสลามด้วยเราจะเรียกให้พวกเยาวชน มาร่วมที่กับมัสยิดทุกเวลา ละหมาดแล้วเราจะมีมาตรการว่าหลังจากที่เรา มาที่มัสยิดแล้วเราก็จะบรรยายทางศาสนาอิสลามเราจะพาไปออกดะวะห์อะไรบางอย่างผมคิดว่าด้วยหลักศาสนาอันนี้แหละที่จะทำให้ ยาเสพติดเนี่ยพ้นจากเด็กวัยรุ่นของเรานะครับ
พันเอกสุวรรณเฉิดฉายจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ซึ่งรับผิดชอบโครงการมัสยิดสานใจเปิดเผยว่า มีเยาวชนมุสลิมกลุ่มเสี่ยงกว่า 300,000 คนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยในปัจจุบันมีเยาวชนจาก 600 หมู่บ้านเข้าร่วมในโครงการ และมีหมู่บ้านกว่า 1,700 หมู่บ้านใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากทั้งหมด 1,800 หมู่บ้าน ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ทำให้กองทัพต้องประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน รวมถึงผู้นำศาสนา เพื่อแก้ปัญหาและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ไทย PBS รายงาน